สวัสดีครับพบกันอยู่แล้ววันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับมารีวิวผลงานหลังที่3นะครับของวันนี้ครับสำหรับผลงานของยโสธรสร้างบ้านบ้านในฝันนะครับก็ต้องขอขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยนะครับลุงเพชรนะครับที่เรียกใช้บริการยโสธรสร้างบ้านบ้านในฝันนะครับมาสร้างบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านทรงปั้นหยา Contemporary 1.2 ล้านบาท 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ1 ห้องครัว 1 ห้องโถงเฉลียงหน้าบ้านโรงจอดรถนะครับอยู่ในงบ 1.2 ล้านบาทเลยนะครับ ก็เป็นบ้านทรงปัญญา Contemporary นะครับหลังคาเป็น CPAC โมเนียแบบลอนนะครับแล้วก็มีโรงจอดรถด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันนะครับ งบประมาณนี้ก็ได้ในส่วนของ จัดสวนหย่อมนะครับด้านหน้าให้ด้วยนะครับเนี่ยที่เห็นนี่ก็คือจัดสวนหย่อมให้ฟรีนะครับ เป็นบ้านหน้ากว้างนะครับ ฝ้านะครับฝ้ารอบนอกนะครับจะเป็นฝ้า สมาร์ทบอร์ดนะครับลายไม้นะครับทาสีขาวนะครับ แล้วก็โรงจอดรถก็เป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ดลายไม้เช่นเดียวกันครับเป็นไม้ลายระแนงนะครับ โทนบ้านจะเป็นโทนสีเทานะครับตัดกับสีเทาเขียวเขียวฟ้านะครับ บันไดมี3ขั้นจมูกบันไดเป็นอลูมิเนียมนะครับ ในส่วนของพื้นบันไดจะเป็นผิวหยาบลายหินธรรมชาติขนาด 40-40 นะครับ เฉลียงตรงนี้ก็ประมาณ3x3 เมตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นม้านั่งนะครับเป็นโครงเหล็กแล้วก็ในส่วนของพื้นม้านั่งจะเป็นไม้เทียมทาสีน้ำตาลนะครับ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยบล็อกลมนะครับบล็อกช่องลมให้ด้วยนะครับตรงโรงรถนะครับโรงรถก็ประมาณ4x4 เมตรนะครับ จอดรถได้ครับนี่ครับรถกระบะ1คันเลยนะครับสบายๆเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเอามาชมฝ้าครับฝ้าเป็นแบบประมาณนี้ครับ ฝ้าลายไม้นะครับฝ้าไม้เทียมลายไม้ลายระแนงนะครับนี่ครับ texture ก็แบบนี้ครับลายไม้แบบนี้เลยนะครับโคมไฟส่องสว่างเฉลียงก็จะเป็นโคมไฟดาวไลท์แบบนี้นะครับ ตัวบ้านจะเป็นโทนสีเทานะครับตัดกับ บัวปูนนะครับเส้นสายด้วยบัวปูนสีขาวนะครับตามวงกบประตูหน้าต่างนะครับ โอเคครับเราไปชมฟังก์ชันห้องโถงนะครับ ในส่วนของอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมหน้าต่างประตูจะเป็นอลูมิเนียมอบดำกระจกใสเขียวนะครับ ในส่วนของประตูจะเป็นบานสวิงนะครับ เข้ามาชมห้องโถงครับนี่ครับห้องโถงก็ประมาณ3 คูณ 6 เมตรนะครับ6 เมตรประมาณนี้นะครับ ผนังก็เป็นโทนสีเทานะครับ โอเคครับเรามาชมตั้งแต่พื้นกันนะครับนี่เป็นกระเบื้องลายไม้สีเทาๆนะครับกระเบื้องเซรามิก60-60นะครับ บัวพื้นก็จะเป็น ไม้เทียมนะครับทาสีเทานะครับผนังจะเป็นสีขาวเทานะครับขาวเทาอ่อนๆนะครับ ฝ้าเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับลวดลายสไตล์แบบนี้เลยนะครับมีโคมไฟอยู่ตรงกลางหนึ่งโคมแค่นั้นนะครับแล้วก็มีไฟซ่อนฝ้าให้นะครับ อันนี้คือรายละเอียดของห้องโถงนะครับแล้วก็มีช่องแสงนะครับเพิ่มแสงแชร์แสงธรรมชาติเข้ามาในห้องโถงด้วยนะครับ เป็นหน้าต่างอลูมิเนียมอบดำนะครับ บานกระทุ้งแล้วก็บานฟิกนะครับนี่คือรายละเอียดของช่องแสงประตูหน้าต่างนะครับตรงนี้จะเป็นหน้าต่างเช่นกันนะครับเป็นหน้าต่างบานสไลด์นะครับ บานสไลด์อลูมิเนียมดำนะครับ ก็เป็นช่องแสงของห้องโถงเช่นเดียวกันนะครับห้องโถงก็มีปลั๊กใช้สอยนะครับ ตรงนี้นะครับเอาไว้เสียบทีวีนะครับเสียบพัดลมเสียบอะไรได้หมดนะครับ ตรงนี้มีช่องเสียบทีวีให้ด้วยนะครับ ปลั๊กใช้สอยอยู่ตรงด้านล่างนะครับอยู่ตรงนั้น1จุดนะครับ เรามาชมในส่วนของโถงทางเดินและก็ห้องนอนนะครับ สวิตช์ปิดเปิดไฟโถงทางเดินนะครับ โถงทางเดินนี่ก็ประมาณ1.20 เมตรนะครับ1.20 เมตร 50นะครับกระเบื้องปูพื้นก็ detail เดียวกันกับห้องโถงเลยนะครับมีห้องนอนอยู่2ห้องนะครับ ตรงข้ามกันนะครับเรามาชมห้องนี้ก่อนนะครับห้องนี้มีขนาดใหญ่นะครับ ประตูก็เป็นลายโมเดิร์นสีเทานะครับบานทึบ วงกบเป็นไม้ทาสีเทานะครับลูกบิดก้านโยกเขาควายนะครับขนาดก็อยู่ที่6 คูณ 3 เมตรนะครับ นี่ครับรายละเอียดของพื้นบัวผนังสีผนังแล้วก็ฝ้าเป็นรายละเอียดเดียวกันหมดเลยนะครับ ห้องนอนห้องแรกนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ มีหน้าต่างช่องแสงนะครับหน้าต่างตรงนี้ก็อยู่ตรงเฉลียงหน้าบ้านนะครับมองไปก็เป็นเฉลียงหน้าบ้านนะครับ เป็นหน้าต่าง4บานนะครับ สไลด์ตรงกลาง2บานเท่านั้นนะครับส่วนซ้ายขวาจะเป็นบานฟิกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแสงช่องระบายอากาศเป็นหน้าต่างบานสไลด์เช่นกันนะครับอยู่ฝั่งหลังโรงรถนะครับ นี่ก็งบ1 ล้านนะครับเป็นบ้านทรงปั้นหยา1,200,000 บาทนะครับเป็นบ้านทรงปั้นหยานะครับเรามาชมมุมตรงข้ามประตูของห้องนอนห้องนี้กันนะครับจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ตรงประตูทางเข้านะครับจะมีฟังก์ชันเบรกเกอร์เพื่อปรับอากาศให้แล้วก็สวิตช์เปิดไฟให้นะครับ ปลั๊กใจสวยประมาณนี้โคมไฟด้านบนเป็นซาลาเปามีให้1โคมนะครับ ต้องการเพิ่มก็บอกช่างได้นะครับต้องการโคมไฟเพิ่มนะครับ โคมไฟซาลาเปานะครับ เปลี่ยนสีได้3ฟังก์ชัน3 step นะครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมโอเคครับเรามาชมห้องนอนฝั่งทางนี้กันนะครับ ห้องนอนทางนี้นะครับก็อยู่ด้านข้างนะครับ ประตูวงกบนะครับ detail เดียวกันนะครับขนาด3x3 นะครับ สีสวยนะครับท่านผู้ชมเป็นสีสว่างนะครับ สีขาวอมเทานะครับ เทาๆเขียวๆนะครับ กระเบื้องปูพื้น 40-40 นะครับบัวพื้นนะครับ เป็นไม้เทียมสีเทานะครับ ฝ้ายิบซ้ำฉาบเรียบนะครับโคมไฟซาลาเปาให้1โคมเช่นกันนะครับ หน้าต่างตรงนี้เป็นหน้าต่างช่องแสงของห้องนอนนะครับ เป็นหน้าต่างบานยาวเลยนะครับ เป็นหน้าต่างบานสไลด์ตรงกลาง2บานนะครับ ส่วนซ้ายขวาจะเป็นบาน fix นะครับ เอาไว้แชร์แสงเท่านั้นนะครับ โอเคครับ เรามาชมมุมตรงข้ามของห้องนอนกันนะครับ ประตูบานทึบลายโมเดิร์นสีเทานะครับลูกบิดก้านโยกเขาควาย สปลั๊กอยู่ตรงด้านล่างนะครับ สวิตช์อยู่ด้านบนเบรกเกอร์เครื่องปรับอากาศนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งไว้ให้เลยนะครับ ช่างมาก็ติดตั้งแอร์ได้เลยนะครับ ต่อไปดูส่วนของฟังก์ชันห้องน้ำและก็ห้องครัวนะครับ ห้องน้ำห้องครัวอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ ห้องน้ำฝั่งทางนี้ครับท่านผู้ชม สวยงามมากเลยนะครับ ห้องน้ำนะครับ เป็นสไตล์ two-tone นะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณ1.50 เมตรคูณ3 เมตรนะครับ โซนแห้งโซนเปียกนะครับทำพื้น slope ไหลลงมาที่โซนเปียกนะครับ แล้วก็ไหลลงไปที่ floor drain นะครับ สุขภัณฑ์ก็ได้ชักโครก one piece นะครับอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือแบบติดอยู่กับผนังนะครับ ส่วนกระเบื้องปูพื้นจะเป็นผิวหยาบนะครับ ลายหินธรรมชาติขนาด 40-40 นะครับ ผนังเป็น two-tone นะครับ กระเบื้องเซรามิกบุผนังนะครับ สีขาวกับสีลายหินธรรมชาติสีเทาแบบนี้นะครับ มี rain shower ให้นะครับ hand shower เครื่องทำน้ำอุ่น อันนี้คือละเอียดนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องแสงนะครับ แล้วก็เป็นช่องระบายอากาศระบายกลิ่นนะครับ แชร์แสงธรรมชาติเข้ามาในห้องน้ำด้วยนะครับ เป็นกระจกพ่นฝ้าอลูมิเนียมดำนะครับกระทุ้งล่างนะครับ ก็ช่วยระบายอากาศได้ด้วยนะครับ ด้านบนครับท่านผู้ชมเป็นฝ้า ยิปซัมกันชื้นฉาบเรียบนะครับ เพราะว่าด้านในห้องน้ำมีความชื้นนะครับ โคมไฟดาวไลท์ LED แบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ช่องสวิตช์อยู่ในห้องน้ำนะครับ โอเคครับ เรามาชมมุมตรงข้ามห้องน้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับ ห้องน้ำก็จะลดระดับต่ำลงไปจากตัวบ้านประมาณ 7 เซนนะครับ ตรงนี้ก็มีคิ้วอลูมิเนียมสเตนเลสนะครับ ให้ด้วยนะครับ ประตูจะเป็น UPVC นะครับ ทั้งวงกบทั้งบานประตูเลยนะครับ บานประตูเป็นบานทึบลายโมเดิร์นครับ 70 สูง 2 เมตร ลูกบิดเป็นลูกบิด บิดทั่วไปนะครับ แต่ก็แข็งแรงดีครับ อันนี้คือรายละเอียดห้องน้ำรวมนะครับ ต่อไปในส่วนของห้องครัวครับท่านผู้ชม ห้องครัวก็สวยอีกหนึ่งฟังก์ชันเลยนะครับ ประตูอยู่เทียวเดียวกันกับห้องนอนเลยนะครับ ขนาดห้องครัวก็อยู่ที่3คูณ2เมตร50นะครับ มีเคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์ทรง L แบบนี้นะครับ เข้ามุมนะครับ ในส่วนของหน้าเคาน์เตอร์แล้วก็ top เคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ2โทนนะครับ โทนสว่างกับโทนมืดสีดำนะครับ ตามมุมเคาน์เตอร์ก็ติดตั้งด้วยคิ้วสเตนเลสสีทองทองนะครับ นี่ครับตามมุมเคาน์เตอร์นะครับ ติดตั้งให้หมดเลยนะครับ top เคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องเซรามิกสีดำนะครับ ส่วนหน้าเคาน์เตอร์ก็เป็นเซรามิกสีลายหินอ่อนสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ส่วนหน้าบานนะครับจะมีหน้าบานเดี่ยวถังแก๊สนะครับ ตรงนี้เอาไว้ใส่ถังแก๊ส ส่วนตรงนี้จะเป็นบานซิงค์เดี่ยวนะครับ ไว้เก็บข้าวของจานชามนะครับบานซิงค์คู่ไว้เก็บข้าวของจานชามเช่นกันนะครับ มีซิงค์ล้างจานแถมให้นะครับ ช่องแสงก็เป็นหน้าต่างอลูมิเนียมอบดำนะครับกระจกสายเขียวนะสไลด์ซ้ายขวานะครับส่วนในส่วนของกระเบื้องกันเปื้อนนะครับบุผนังนะครับ เป็นกระเบื้อง ปูพื้นนี่นะครับ แต่สามารถที่จะติดตั้งบุผนังได้นะครับ ขนาด 60-60 นะครับเป็นกระเบื้องลายหินธรรมชาตินะครับบุตั้งแต่ top เคาน์เตอร์ถึงฝ้าเลยนะครับท่านผู้ชมกันเปื้อนในส่วนของการประกอบอาหารนะครับ ปลั๊กใช้สอยก็มีให้ตรงนี้นะครับ สีของห้องครัวก็สีขาวเทานะครับเทาอ่อนๆนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟข้างนอกนะครับปลั๊กใช้สอยก็มีให้ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ส่วนประตูตรงนี้เป็นประตูขึ้นลงหลังบ้านครับวงกบไม้ ส่วนบานประตูจะเป็นไม้สนนอกนะครับ ลงน้ำยาเคลือบแข็งให้คงทนต่อสภาพอากาศนะครับ ลงมาก็จะเป็น ข้างหลังนะครับหลังบ้านนะครับ มีบันไดให้1ขั้นนะครับท่านผู้ชม ก็ต่อเติมเป็นโซนซักล้างอะไรก็ได้นะครับ ห้องครัวก็จะมีตู้คอน sumer ให้นะครับ ตรงนี้แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดไฟห้องครัวนะครับ ด้านบนก็เป็นโคมไฟซาลาเปา1โคมนะครับ เปลี่ยนสีได้3 step 3ฟังก์ชันนะครับ ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับ อันนี้คือรายละเอียดของห้องครัวครับโอเคครับทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดของบ้านทรงปั้นหยาคอนเทมพอรารีหลังนี้นะครับซึ่งก็เป็นบ้านของลุงเพชรนะครับแล้วก็เป็นผลงานการสร้างของยโสธรสร้างบ้านบ้านในฝัน หลังนี้ก็เป็นหลังที่ 3 ที่ผมได้มารีวิวผลงานของยโสธรสร้างบ้านบ้านในฝันให้ดูไว้เป็นแนวทางไว้เป็นไอเดียไว้เป็นตัวเลือกครับเผื่อท่านใดที่อยู่แถวๆภาคอีสานโดยเฉพาะจังหวัดยโสธรก็เรียกใช้บริการได้เลยนะครับยโสธรสร้างบ้านบ้านในฝันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ